วิธีการดูว่าทุเรียนขาดน้ำรุนแรงเป็นยังไงเนี่ยครับใบเขาจะเหี่ยวติดต้นแบบนี้ครับ แต่ถ้าใบร่วงที่หล่นที่โคนเยอะรุนแรงหล่นเยอะแต่มีใบวนเหลืออยู่ประมาณ 50% อันนั้นเรียกว่าให้น้ำแต่น้ำไม่ถึงสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ จะมาบอก ทุกท่านนะครับ ว่าทุเรียนที่ปลูกแปลงเดียวกันแต่ไซส์ต่างกันอายุมากกว่ากันนะครับไซส์เล็กจะปลูกง่ายกว่าไซส์ใหญ่ กินน้ำน้อยกว่าไซส์ใหญ่ต้นนี้กินน้ำอยู่ประมาณ 80-100 ลิตรต่อวัน แต่เรามาปลูกแปลงเดียวกันไม้อายุต่างกัน1ปีนะครับแต่น้ำ หัวเดียวกันวาล์วเดียวกัน มาดูตัวที่น้ำไม่เพียงพอนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือให้ดูในส่วนของที่น้ำเพียงพอนะครับ แล้วก็ให้ดูของที่น้ำไม่เพียงพอหรือให้น้ำช้านะครับ วันที่มาสวยนะครับแต่ว่าวันนี้ หลังจากที่เขาเหี่ยวเฉาไปนะครับสีเขาจะซีดแบบนั้นเห็นไหมครับ ต้นใหญ่กว่าเห็นไหมครับ
อย่างนั้นยังพอแก้ได้ใช่ไหมครับพี่นัท
แก้ได้ครับแบบนี้ก็คือโดยการค่อยๆเพิ่มน้ำเข้าไปแล้วเดี๋ยว ต้นเขาอยู่ตัวแล้วสัก2 อาทิตย์ก็เพิ่มปุ๋ยเข้าไปครับ
ครับแต่อย่างนี้นี่คือเกินเยียวยา
ก็ อันนี้คือจริงๆมันก็ไม่ตายนะแต่ว่ามันไม่โตมันก็โตมาแบบพิการก็ไม่คุ้ม
โตก็ไม่สวยเนาะครับ
ใช่อันนี้ผมถอนออกนะคือจะทำให้ดูว่า น้ำไม่ถึงลดน้ำช้าเกินไปลดน้ำไม่ลง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าเห็นว่า ใบหล่นแบบนี้แล้วแตกใบใหม่มาดีนะครับไม่ดีนะครับสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับผม
ใบไม่หล่นเลยดีไหมพี่
ใบไม่หล่นเนี่ยดีเลยครับ
ดีสุดใช่ไหม
การที่ทำใบไม่หล่นคือการที่เราทำงานน้อยๆทำช้าๆ
ครับ
จะไม่หล่นจะไม่ค่อยเสียแต่พองานเยอะเมื่อไหร่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้า
อืม
เราก็อยากให้งานมันเสร็จ การทำงานก็จะหยาบลงนะครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้ที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าภาชนะที่ใส่มาใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ภาชนะเล็กใช่ไหม
อือฮึ
มันก็เลยมีผลต่อการอุ้มน้ำในภาชนะ การซึมน้ำอันนี้ซึมเก็บกักน้ำได้มากกว่าก็ใบไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่ตัวเนี้ยถ้าจะให้ดีต้องเติมปุ๋ยเลย
อือฮึ
เพราะว่าต้นเขาโตเขาก็ต้องการกินปุ๋ยเยอะไอ้ตัวนี้กินปุ๋ยกำครึ่ง2 กรัมไอ้ตัวนี้ต้องกิน3 กรัม
ต่อต้น
ต่อต้น
ครับ
3 กรัม3 กรัมครึ่ง
ผมเพิ่งให้ไปเมื่อประมาณ
กรัมเล็กๆ
2-3 วันที่แล้ว
อะมิโนฮิวมิกไอ้นี่ใส่4 กรัมไอ้นี่ก็ต้องไป6 กรัม
ครับ
ใส่ได้เลยครับไม่ต้องกลัวตายอะมิโนฮิวมิกไม่เป็นอันตราย
ปุ๋ย อะมิโนใส่ได้แล้วปุ๋ยผมใส่เพิ่มได้ไหมครับผมเพิ่งใส่ไปประมาณ3 วันที่แล้ว
รออันหนึ่งอาทิตย์ก่อนให้
ได้ครับ
คือตอนนี้เขาเพิ่ง3 วันใช่ไหม
ครับ
เพิ่งจะเริ่มกินปุ๋ยที่ลงไป
อ๋อครับ
ต้องรออีกสัก10 วันก็ได้เดี๋ยวเราก็ใส่ตามเลย ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับหลักๆก็คือเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ ครับวิธีการดูว่าทุเรียนขาดน้ำรุนแรงเป็นยังไงเนี่ยครับใบเขาจะเหี่ยวติดต้นแบบนี้ครับ อันนี้คือขาดน้ำรุนแรง แต่ถ้าใบร่วงที่หล่นที่โคนเยอะรุนแรงหล่นเยอะแต่มีใบวนเหลืออยู่ประมาณ 50% อันนั้นเรียกว่าให้น้ำแต่น้ำไม่ถึงน้ำไม่พอ
ก็คือเป็นระยะแรกๆระยะที่ขึ้นเตือน
ใช่จะเป็นระยะช่วงแรก เดือนแรกเลยว่าไงเดือนแรกจะเป็นแต่ถ้าผ่านเดือนแรกไปได้อาการแบบนี้จะไม่เกิด
ครับ ครับผม
อาการแบบนี้จะน้อย
อืม
ครับ
เขาแรกคือเขาเตือน
เขาเตือนเราครับผมว่าเขาน้ำไม่พอนะ ท่านผู้ชมเป็นแบบไหนก็ลองเอาไป ปรับใช้ วิเคราะห์ดูเอานะครับผม อันนี้คือเป็นพุ่มสวยอันนี้ใบแทบไม่หล่นเลยเห็นไหมครับ
ครับ
มีประมาณไม่เกิน10ใบนะที่หล่นครับ
ถือว่าดี
ก็คืออย่างนี้ดีครับไม่ช้ำ ท่านใดที่อยากปลูกทุเรียนนะครับก็โทรมาได้นะครับเบอร์ผมพลอยสุวรรณพันไม้ปราจีนบุรีนะครับ0917938000นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับบางครั้งทุกท่านที่โทรมาหาผมบางครั้งพูดเร็วไปบ้างตอบเร็วไปบ้างแต่ก็ คำตอบทุกคำที่ให้นะครับ ตรงกับคำถามที่ท่านถามนะครับจริงใจหมดแต่บางครั้งด้วยงานที่เยอะด้วยเวลาที่น้อยนะครับทำไม่ทันก็อาจจะพูดเร็วไปบ้างบางท่านอาจจะคิดว่าผมไม่เต็มใจแต่จริงๆเต็มใจตอบให้ทุกคนนะครับผมก็ขออภัยไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ